สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ รักการอ่าน วันอังคารที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราไปเริ่มการเรียนรู้ได้เลยค่ะ
ที่สอง การอ่านร่วมกัน เป็นการอ่านหนังสือร่วมกัน โดยใช้หนังสือเล่มใหญ่หนึ่งเล่ม เพื่อให้เด็กๆทุกคนได้เห็นตัวหนังสือและภาพ มีการพูดคุยถึงเนื้อเรื่องที่จะอ่านร่วมกัน โดยคุณครูจะอ่านและชี้คำขณะที่อ่าน เพื่อให้เด็กๆได้คุ้นเคยกับตัวหนังสือ และเปิดโอกาสให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมในการอ่าน
ที่หนึ่งนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ นิทานเรื่องรองเท้าแบบไหนดีนะ อ่าเด็กๆมาอ่านตามคุณครูค่ะ รองเท้าแบบไหนดีนะ ไปกันเลยค่ะ รองเท้าแบบไหนดีนะ พิสมัยสุวรรณวารีแต่งเรื่อง จันยาเรืองมาลัยแต่งคำวรนาถสุวรรณวารีวาดภาพอ่าเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ รองเท้าเด็กชาย ตัวน้อยน้อย แบบไหนดีนะ ผมอยากได้รองเท้ารองเท้าเป็ดสาว ตัวน้อยน้อย แบบไหนดีนะ เป็ดอยากได้รองเท้า รองเท้าหมูอ้วน ตัวใหญ่ๆ แบบไหนดีนะ หมูอยากได้รองเท้า รองเท้าวัวลาย ตัวใหญ่ๆ แบบไหนดีนะ วัวอยากได้รองเท้า รองเท้ามด ตัวนิดนิด แบบไหนดีนะ มดอยากได้รองเท้า เก่งมากค่ะเด็กๆ รองเท้าตั๊กแตน ตัวนิดนิด แบบไหนดีนะ ตั๊กแตนอยากได้รองเท้า รองเท้าแมงมุม มีมากมาย แบบไหนดีนะ แมงมุมอยากได้รองเท้า เก่งมากค่ะ รองเท้าหนอน มีมากมาย แบบไหนดีนะ หนอนอยากได้รองเท้า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ อย่าลืมไปอ่านทบทวนกันด้วยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆนะคะ อ่านนิทานจบไปแล้วนะคะ คุณครูก็มี คำศัพท์นะคะ ในนิทานเรื่อง รองเท้าแบบไหนดีนะ มาให้เด็กๆ ฝึกทบทวนกันด้วยค่ะ คำถามนะคะมีอยู่ว่าใครมาซื้อรองเท้าบ้างนะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย อ่า อ่านตามคุณครูนะคะ เด็กชาย ใครอีกคะ เป็ดสาว หมูอ้วน วัวลาย มด ต่อจากมดคือใครนะ ใช่แล้วค่ะ ตั๊กแตน แมงมุม และสุดท้ายเลยคือ หนอน ถูกต้องค่ะ อ่ะ เรามาอ่านทบทวนอีกรอบนะคะ เด็กชาย เป็ดสาว หมูอ้วน วัวลาย มด ตั๊กแตน แมงมุม หนอน เก่งมากๆค่ะเด็กๆ
เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนการอ่านกันด้วย